สวัสดีครับสวนเกษตรป่าเต็งรังสิรภพฟาร์ม นี่ครับผมมาหน้าวันนี้ ครับเก่งมาวันที่มาหว่านข้าว หาดูไปได้บ่ทางมันสิดีบ่ มันช่วงหน้าฝนนะ อ่ะ
เว้าออกมาก็มีแต่เสียใจพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฮ้องไห้ปานใดก็บ่ได้เธอกลับคืนมา และต้นชีวิตผู้ขาเด้พี่น้อง ลองฟังเบิ่งเสียน้ำตาที่ธาตุพนมมันสิเป็นแนวใด ยาวแล้วแม่พี่น้อง เธอจากไปแล้วบ่มีคำลำลาทิ้งอายไว้ให้เลิกครับน้ำตาโอ้ผู้สาวเจ้าคือบ่หัวซาเจ้าละเห็นอายเป็นแห้งเป็นกาเธอจากไปแล้วบ่มีคำลำลายิ้มอายไว้ให้เลิกครับน้ำตาโอ้ผู้สาวเจ้าคือบ่หัวซาเจ้าละเห็นอายเป็นแห้งเป็น
พาวิดปากเอามาอยู่พาวิดปาก
คำสัญญาของน้องนางนั้นเป็นเพียงแค่ลมปากว่าจะฮักกันตลอดไปไม่มีพรากจากต่อหน้าองค์พระธาตุพนมที่คนเขาก้มกราบมามุสาวาทาแบบเนี้ยน้องนางนั้นคนบาปเสียน้ำตาให้กับอีหลาคำแพงแก้มแดงไปน้ำเขาเสยบ่ฮู้บ่ว่าเขาหลอกไปแทงจากวันนั้นจนวันเนี้ยบ่เห็นน้องนางแก้มแดงอ้ายท่าอยู่งานธาตุพนมทุกมื้อในยามแลงหมดบุญวาสนามันเลยมีเพียงเท่านี้มันไม่มีอีกแล้วความฮักแพงที่เคยมี
นี่ครับทางเข้านาครับทางเข้านา โอ้ แหลมครับแหลม อย่างนี้เข้าได้อย่างนี้ ส่วนปลาอ้อยก็ ใหญ่
จบลงที่งานธาตุพนมที่สองเขาเคยมาทิ้งอดีตอันเจ็บปวดไว้เพียงเพราะว่าน้ำตา
ทางใหม่ทางใหม่ครับทางใหม่
เธอจากไปแล้วบ่มีคำลำลาทิ้งอายไว้ให้เลิกครับน้ำตาโอ้ผู้สาวเจ้าคือบ่หัวซาเจ้าละเห็นอายเป็นแห้งเป็นกาเธอจากไปแล้วบ่มีคำลำลาทิ้งอายไว้ให้เลิกครับน้ำตาโอ้ผู้สาวเจ้าคือบ่หัวซาเจ้าละเห็นอายเป็นแห้งเป็นกา
อ้ายยัง บ่ลืมอ้ายยัง บ่ลืมเรื่องราววันเก่าซึ่งที่ธาตุพนมอ้ายยังบ่ลืมยังบ่เคยลืมเลือนเมื่อตอนใจอ้ายสะเทือนย้อนว่าฮักแพงเจ้าเกินไปพอคิดถึงวันสุดท้ายเจ้ามา say goodbye
ครับแห้งบ่ได้ครับขับเร็วบ่ได้ครับตอนนี้
และก็จางหายไปในพริบตา ไปในพริบตาและก็จางหายไปในพริบตา ไปในพริบตาและก็จางหายไปในพริบตา
ยาวแล้วแม่พี่น้อง เธอจากไปแล้วบ่มีคำลำลาทิ้งอายไว้ให้เลิกครับน้ำตาโอ้ผู้สาวเจ้าคือบ่หัวซาเจ้าละเห็นอายเป็นแห้งเป็นกา
ไปเขาทางนี้มากัน ยังถอยมานี่
เธอจากไปแล้วบ่มีคำลำลาทิ้งอายไว้ให้เลิกครับน้ำตาโอ้ผู้สาวเจ้าคือบ่หัวซาเจ้าละเห็นอายเป็นแห้งเป็นกา เป็นแห้งเป็นกาเจ้าละเห็นอายเป็นแห้งเป็นกา
ปาด
เป็นแห้งเป็นกาเจ้าละเห็นอายเป็นแห้งเป็นกา เป็นแห้งเป็นกาเจ้าละเห็นอายเป็นแห้ เป็นกา เป็นแห้งเป็นกา เจ้าละเห็นอ้ายเป็นแห้งเป็นกา
โอ้
นี่ละพ่อแม่พี่น้อง
อย่าไหม้ครับไหม้โอเค
เรื่องราวของผู้ขา มันก็เป็นแบบนี้แหละพี่น้อง
นี่ครับขั้นแดนมาแล้ว
นัดผู้สาวไว้เที่ยวงานพระธาตุพนม ปีนั้นยังมีเธอ แต่ปีนี้บ่มีผู้ใดเลยพี่น้องเนาะ เบ้ามาอยากโดดน้ำตายเด้อ
มากับเดอะเลสครับวันนี้ ว่าจะมาหว่านข้าว ขาตั้งบริตั้งกล้อง เอาอย่างนี้ มาใส่นอนนี่บัดนี้ มากับเดอะเลสครับวันนี้ นี่ครับขั้นแดน โอ้ นี่ โอเค แตกๆขึ้นได้นี่ โอ้น้ำมีเหาะบ่งเดียวน้ำ หน้าไม่ต่อย คนไทยเรียบร้อยแล้ว คันแดนเอา โอเคครับพี่น้อง นี่แตกเขาได้แล้วนี่ มากับโรเลสครับวันนี้ มาเบิ่งงานหน้าครับสิว่าให้เพิ่นไถให้ จ้างเพิ่นมาไถ มากับเดอะเลสครับวันนี้ งานหน้า มื้อนี้สิมาหว่านข้าว นี่ เป็นคันแท คันแท มีงานคน โอ้ บ่มีโพนเลย โพนหาย ก็ขี้หิน ขี้หิน ขี้หินอยู่นี่ ขี้หิน หินยังหินเลยนี่ครับ มาดันโพนออกให้ นี่ครับคันแดน โอ้ ตรงเป๊ะเลยครับ คันแดนนะครับเนี่ย นี่คันแดน ตรงเลย ตอนนี้ก็มีเนี่ย ก็ไม่ต้อยละวันตัวนี้ ฟังนี่ นี่ของสวนเกษตรป่าเต็งรัง สิรภพฟาร์มนี่ นี่มาอยู่นี่ นี่มันนะ นี่คันแท้ โอ้โห ประมาณ2 ไร่ครับตรงนี้ ประมาณหญ้าคา ที่ตะพอระบาด มาตัดออก คันแดน โอเค หญ้าคา มาฝั่งตรงข้าม คันแดน โอ้ ปู่ตาละหว่านแล้วตัวนี้ อันฝั่งของปู่ตา งอกแล้ว เริ่มงอกแล้ว น่าจะพ่อ <laughs> พ่อทำไม พ่นไถตัวเลยพ่อ พ่น พ่นอยู่หั่นไถไปเลย เหยียบเลย อ๋อ ตัวนี้มันแก่นบ่จังได๋ นี่ว่าหม่องนี้ว่ามันแก่นบ่
แก่นแล้ว
อ๋อ ขุดบ่ได้
แต่แก่นนั่นก็บ่อยากลงนี่
อ๋อ
มันเป็นหิน
ครับ แล้วก็เอาไว้
ลงไป
ซ้ำนี่แหละซั่นเนาะ
ฮะ
ในงานหน้าซ้ำนี่เนาะแม่นบ่
ได้อยู่ แต่มันต้องลงทุนหลาย
อ๋อ
ถ้าเฮาเฮ็ดไฮ่นาลุกคือเฮาใส่ มันต้องใส่แมคโคร
อ๋อ ใส่แมคโครบ่
มันต้องใส่แมคโคร
อ๋อ
คือเฮาจก เฮาสมมุติว่าเฮาสิเฮ็ดไฮ่ต่อไปนี่แม่นบ่
ครับ
คือดินส่วนนี้เฮาจกขึ้นมาเฮ็ดคูทางนี้นี่ นี่ส่วนมันสูงนี่ ตัวนั้นเฮ็ดธรรมดา ให้ว่า อ๋อ คันธรรมดา ถ้าเขาก็สิกวาดมาแม่นบ่เอามาทางนี้
ครับ
ให้ระดับดินมันท่อกันเด้ คันเฮาสิจกลงเลิกอีหลีก็พุ้นแล้ว ปานของปู่พุ้นแล้ว
โอ้
เออ ถ้ามันใส่ทุนหลายเด้
อ๋อ เฮาเอาส่ำนี้แล้วซั่นเนาะ ได้ส่ำนี้ก็ โอ้ย บ่ อันนี้แล้วเขาเหลือกินแล้วส่ำนี้
ค่อยเฮ็ดไปนำเรื่อยๆ นะ
ครับ อ๋อ นี่บ่ งานหนึ่งที่ว่าข้างบน เออ อันนี้มันเป็นงานหน้าอยู่บ่ จั่งใด คือเราไถซื่อบ่ ข้างบนนี่ว่า
นี่แหละ
อ๋อ นี่งานหน้าแม่นบ่นี่
เออ
อ๋อ
ไถมองคนนั้น มันไถแต่งอันนี้คือแล้วเบิ่งคลองเบิ่งคิวมันตั๊ว
อ๋อ
มันใหญ่โพดอยู่นี่เนาะ นั่นบ่
ใหญ่อยู่นี่พ่อนี่ ห้วย กะสิ
จักบาทบ่ เดี๋ยวว่ามันก็สิส่ำอันนี้ล่ะว่า ส่ำให้ว่ายู้สองข้างนะ สิบ่ได้เบิ่ง
ครับ ไอ้คันแดนแล้วเราคิด 1,000 สุดนี่ คันแดนนี่ แต่คันแดนซื่อๆ นี่
มันสิ 1,000 บ่
1,000 แล้วว่า
ก็สิคือเทิงไถเทิงหมู่นี่แหละเนาะ
เออ แม่นๆ ก็สิประมาณนั้น ครับ
มันก็สิ
อันนี้ก็สิงานนาบ่นี่ จั่งใด
ฮะ
อันนี้ก็สิเป็นงานนาบ่
นั่นล่ะ มันก็สิไถไปซื่อนี่ล่ะ มันไถเบิ่งคิว ไถออก ให้มันแปน มันเป็นงงๆ งางแหม
อ๋อ
สิได้รู้ว่าซื้อบ่ซื้อ บาดนี้มันก็สิสุยดินซุมนี้เห็นบ่ล่ะ มันหลังจากมันไถเป็นคูมันลงล่ะ
ครับ
ไถคูอ้อยเขาเห็นไหม
อ๋อ
ปั๊บมันรันคูอ้อยแล้วมันก็สิเฮ็ดเบิ่งแนวเบิ่งหยัง แต่ว่าอยู่ยางก็สิบ่รู้จักหม่องซื้อหม่อง เอาใจได้มาซื้อแล้ว ขึ้นมาซื้อแล้ว
ครับ
ให้
ครับ
แต่รถอันนี้มันเฮ็ดบ่ได้ดอก
แม่นๆ เอาไว้ไปปลูกหญ้าเนาะ หม่องนี้เนาะ ไปปลูกหญ้าแล้วนี่แถวนี้ ปลูกหญ้าให้งัวแล้ว มันหม่องไปปลูกหญ้า ไถไปปลูกหญ้าให้งัว บ่ พ่อ เดี๋ยวแป๊บนึง เอาพี่น้อง นี่ละ ตรงนี้เราสิรื้อออกนี่ ป่าตรงนี้สิรื้อออก ให้โล่งเลยตรงนี้นี่ เฮ็ดหม่องเลี้ยงงัว เฮ็ดเป็นคอกงัว นี่ ซุมนี้สิปลูกหญ้านี่ ปลูกหญ้าแถวนี้ ก็รื้อตรงนี้ออก เอาดันมาไว้ให้ในให้เลยต้นไม้ ต้นสะเดา หวานป่ายังอยู่ไหม โอ้ย ห่างเลย นี่ โอ้โห หวานป่า โอ้ มีคนมาเก็บแล้วนี่ เนี่ยต้นหนึ่งนี่ ต้นใหญ่เลยต้นหวาน หวานป่าของแท้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำเด้อครับผม สวัสดีครับ